ขายที่ดินตำบลห้วยใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ ห่างจากทางหลวง สามร้อย เมตร ไฟฟ้า น้ำ สะดวก อากาศดี ดินอุดมสมบูรณ์ เอกสารโฉนด จำนวน ยี่สิบสี่ ไร่ สองงาน ราคาไร่ละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท